สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ เช้าวันหยุดมาอัปเดตข่าวกันนะคะ เงินเข้ากันแล้วนะคะสำหรับเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติม 200 บาทโอนแล้ววันนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจค่ะ เช็คได้เลยกรมบัญชีกลางเผยจ่ายเบี้ยเพิ่มเติม 200 บาท ให้กับผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ พร้อม ประกาศชัดกำหนดวันจ่ายงวดหน้าประมาณวันที่ 22 ของเดือนต่อๆไป อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่อจะได้เจอกันทุกวันนะคะ หลังจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2563 ได้เห็นชอบให้คนพิการได้เบี้ยคนพิการเพิ่มขึ้นจากเดิม 800 บาทเป็น 1,000 บาทต่อเดือนต่อคนนะคะ เฉพาะคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ที่มีบัตร สวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะจำนวน 1,103,065 ราย และเด็กพิการทั่วประเทศที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีอีกจำนวน 126,032 ราย รวมจำนวนนะคะ 1,229,097 ราย ข้อมูลณเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นมา การปรับเบี้ยดังกล่าวเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าครองชีพต่างๆเพิ่มสูงขึ้น อีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระของคนพิการและช่วยยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น สำหรับรายละเอียดการจ่ายเบี้ยความพิการให้แก่คนพิการจะมี 3 กลุ่มนะคะ 1. อายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับเงินเบี้ยความพิการจากอปท. 800 บาทต่อเดือน อปท.ตั้งเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือน รวม 1,000 บาทต่อเดือน อายุ 18 ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงินเบี้ยความพิการจากอปท. 800 บาทต่อเดือน และสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอีก 200 บาทต่อเดือน รวม 1,000 บาทต่อเดือน และ 3 อายุ 18 ปีขึ้นไปแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้รับเบี้ยความพิการจากอปท. 800 บาทต่อเดือน ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางได้แจ้งว่าในเดือนพฤศจิกายน 2563 ได้โอนเบี้ยความพิการเข้าบัญชีตามสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 สำหรับในส่วนของผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไป ประมาณวันที่ 22 ของเดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงกันยายน 2564 ผู้ที่สงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางหมายเลข 022706400 ในวันและเวลาราชการ